สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจาะลึกแชมเปี้ยน League of Legends Wild Rift นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเจาะลึกตัวใหม่อย่าง Pantheon นั่นเอง สาเหตุที่ผมกลับมาเจาะลึกนะครับ เพราะว่า ผมอ่ะจริง ๆ แล้วอาจจะทำรีวิว 5 นาทีนะครับ แต่ว่าอัด footage ไปมันนานกว่า 5 นาทีฮะมันปาไป 10 กว่านาทีฮะผมก็เลยต้องมาอัดใหม่กลายเป็นเจาะลึกนะครับ ก็ต่อจากไคสะนะครับเป็น Pantheon เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเจาะลึกตัวของ Pantheon เป็นยังไง หลายๆคนบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเก่ง แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ คุณไม่รู้คอมโบเฉยๆ Pantheon นะครับเป็นแชมเปี้ยนที่ดุดันมากๆนะครับก็คือมี Pantheon ที่ไหนเนี่ยที่นั่นเนี่ยมีเรื่องนะครับ คือเวลาที่ตัวของเขาอยู่แถวไหนนะครับ มักจะมีคนตาย ยิ่งกว่าโคนันอีกนะตัวนี้ฮะคือเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่สามารถยืนฟาร์มแบบปกติได้นะครับ เพราะว่าเวลายืนฟาร์มเนี่ยมันจะไม่โหดเท่าตัวอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเขาเนี่ยต้องหาเรื่องชกตีตลอดเวลา เป็นตัวที่ใครที่ไม่ชอบฟาร์มเนี่ยแนะนำเลยตัวนี้ โหด เดี๋ยวเรามาดูสกิลและ passive ของ Pantheon กันดีกว่านะครับ passive นะครับหลังจากการโจมตี 5 ครั้งเนี่ยมันก็จะมีสถานะเสริมพลังนะครับ มันจะทำให้สกิลต่างๆเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี่ฮะด้านล่างของหลอดเลือดและหลอด mana นะครับ เห็นไหม จุด 5 จุดนะครับ แต่พอเราใช้สกิลไป 1 ปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นมาทีละจุด1สกิล1จุดนะฮะ1สกิล1จุด รวมทั้งการโจมตีธรรมดาด้วยนะ ก็จะนับเป็น 1 จุดเหมือนกัน นี่พอครบ 5 ครั้งเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ทุกสกิลจะเป็นสีแดงเห็นไหม แล้วก็จะมีสถานะแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราค่อยไปฟัง มา เดี๋ยวเรามาดูสกิลแรกกันดีกว่านะครับ สกิลที่ 1 นะครับ เวลากดสั้นๆ เนี่ย มันก็จะแทง นี่ครับ มันก็จะแทงไปข้างหน้าเนี่ย คือไม่มีอะไรมากใช่ไหม แต่ถ้ากดค้างเนี่ย มันก็จะเป็นแบบปาหอกนะครับ อาชานี่แบบนี้เลย ความแรงก็แตกต่างกันนะครับ คือแทงสั้นเนี่ยมันจะแรงกว่านะ แต่ว่ามันจะไม่ไกลมาก อาจารย์แล้วส่วนอยู่ในสถานะเสริมพลังนะครับ ก็จะแตกต่างกันครับ คือสถานะเสริมพลังเนี่ยของสกิลหนึ่งนะครับ จะมีแบบยาวแบบสั้นนะ ก็จะมี 2 แบบ ก็คือแบบสั้นเนี่ยถ้าอีกฝ่ายเลือดเหลือ 35%ลงไปนะครับ จะโดน crit damage ที่แรงมากนะครับ เป็นสกิล last shot ชั้นยอดเลยอันนี้แนะนำเลย นี่ครับ ปุ๊บ อันนี้ไม่ติด crit เพราะว่าอีกฝ่ายมันเลือดเยอะนะ แต่ถ้าเลือดน้อยๆก็ last shot ได้เลยฮะสบายมาก ส่วนกดค้างนะครับ มันก็จะแรงขึ้นนั่นแหละฮะ พุ่มเห็นไหมฮะ แรงขึ้น ส่วนสกิลที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นสกิลหลักของ Pantheon เลยนะครับ เวลากระโดดใส่ศัตรูนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับ และที่สำคัญคือระยะของเขาครับ ไกลมากครับดูฮะ เห็นวงกลมนี้ไหมก็คือตันได้หมดเลยนะ โอ้โห ดูโดดไปอย่างนี้ ใครจะหนีทันใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ ถ้าอยู่ในสถานะเสริมพลังเนี่ย มันก็จะมี auto attack ให้ 3 ครั้งด้วยนะ แถมมา มันเอาไว้ต่อคอมโบนะสกิลเนี้ย นี่ครับสถานะเสริมพลังนะ โดดไป นี่เห็นไหม auto attack 3ครั้ง แล้วก็เห็นไหมจะมี เกจมาให้ 3 ครั้งด้วย ดีมาก มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill อื่นต่อได้นะครับ โอเค ส่วน skill ที่ 3 นะครับ ยกโล่ขึ้นมานะฮะ แล้ว block damage ทั้งหมดจากด้านหน้าของ Pantheon นะครับ นี่ฮะมี damage ด้วยนะนี้นะครับ ก็ถ้าอยู่ในสถานะเสริมพลังก็จะได้นานขึ้นนั่นแหละ นี่ครับ ได้นานขึ้น เห็นไหม นานขึ้นแล้วก็มีกระแทกด้วย แล้วเราจะวิ่งเร็วด้วยนะ อยากรู้ combo ใช่ไหม ไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ทีละ skill ตอนนี้ทีละ skill ก่อน โอเค แต่ด้านหลังเราก็จะโดนอยู่ดีนะ ถ้าอีกฝ่ายมาตีเราจากด้านหลังนะครับ แล้วเราก็สามารถกด cancel ได้นะ ทำให้ระเบิดโล่ออกไปนะครับเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมี damage เล็กน้อย ส่วน ulti นะครับ นี่ฮะ ดูระยะก็อาจจะงงนะครับ Grand Star Fall เนี่ย skill นี้เป็น skill ที่เปิด fight นะฮะ ดีมากๆเลยก็คือสามารถโดดได้แบบโคตรไกลอะดูดิ โดดแบบโคตรไกลนะครับ แล้วก็จะมี damage นะ ถ้าโดนกลางหัว แต่ถ้าโดนปลายๆก็จะเบาหน่อย แต่ถ้าโดนกลางหัวแบบเนี้ย แต่มันกดยากนิดนึงนะ เห็นไหมมันจะมีวงกลมนะครับ ถ้าโดนกลางหัวก็จะแรง แต่ถ้าโดนเฉียดๆก็จะเบาๆหน่อย ส่วนวิธีเล่นในเกมนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ พยายามเคลียร์ minion ให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็หา fight ที่ได้เปรียบนะ ว่าเอ้ย ถ้าเพื่อน fight ตรงนั้นเราได้เปรียบไหม ถ้าเราได้เปรียบเนี่ยเราไปแจมเลย คิดแค่นี้เลยครับ แล้วก็สร้างพื้นที่เล่นให้กับทีมนะครับ ถ้าใครเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดดไปแจมได้หรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นตัวทำเกมชั้นยอดนะครับ ลองมาเล่นกันดู มาแล้วครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ วิธี combo skill ของ Pantheon ครับ มีหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนดูเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบ่นว่าตัวของ Pantheon เนี่ยมันกากใช่ไหมฮะ จริงๆมันไม่กากครับ แต่ว่า combo ของมันเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Pantheon นะครับจะใช้ skill 2ก่อนแทบจะตลอดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเข้าหาศัตรูได้ไวมากขึ้นนะครับ มันไม่ค่อยมีใครแบบเดินเข้าไปแล้วแบบเข้าไปใช้ skill 1อย่างนี้หรอก หรือว่าเดินเข้าไปใช้ skill 3ไม่มีครับ จะมีแต่ใช้ skill 2โดดเข้าไปหาศัตรูเลยนะฮะ นี่ครับ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ทีเนี้ยเราโฟกัส passive นะครับ พยายามใช้ passive ไม่เกรด2ก็เกรด3นะครับ ไม่งั้น damage จะขาดนะ เวลากระโดดใส่อีกฝ่าย เดี๋ยวขาดยังไงเดี๋ยวทำให้ดู โอเค ถ้าเราอยู่ในสถานะ3 stack แบบนี้ใช่ไหมครับ ให้ใช้ skill 2ก่อน ปุ๊บ แล้วก็ auto 1ที่ แล้วก็กด 1 ครับ แล้วตามด้วย 3 งงไหมฮะ เดี๋ยวอีกครั้ง เผื่องงเผื่องง 3 stack นะครับ คือเรากด 2 ปุ๊บ ตี 1 ปุ๊บ นี่ฮะ แล้วกด 3 อันนี้ combo ที่ 1 ส่วน combo ที่ 2 ครับ ไออันตะเกียข้อดีคือเวลาที่เราใช้ไปแล้วนะฮะเราสามารถบล็อก skill ได้ไงแต่ส่วนใหญ่เราก็แค่ดูว่าเกรดเราอยู่เกรดไหนเท่านั้นเอง ไม่ใช่เกรดเรียนเกรดของสถานะเสริมพลังนะมา อ่ะถ้าเกรด2นะ ให้กด skill 2นะครับ2ปุ๊บ auto ทีนึงกด3แล้วกด cancel 3แล้วกด1นะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ skill 1เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นสถานะเสริมพลังหมดเพราะว่า damage มันอยู่ที่ skill 1ครับไม่ได้อยู่ที่ skill อื่น ต่อมาเป็น combo ที่แรงที่สุดของ Pantheon นะครับอันนี้คือแรงสุดเลยแรงสุดเนี่ยจะต้อง5 stack นะ เก็บเกจให้ได้5เกจนะ นี่ครับ ก็คือโดดไปนะครับโดดไปปุ๊บ กด skill 3 cancel ออกแล้วตีทีนึงแล้วกด1ครับอันนี้คือแรงที่สุดแต่ยากนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ทันก็ลองกอดูนะ มีกอให้ด้วยกอให้ด้วยอันนี้แรงที่สุด ถ้าสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยให้เข้าใจแบบง่ายที่สุดนะครับก็คือให้ใช้เสริมพลังอ่ะ ให้ใช้ skill 1นะครับตอนสีแดงเท่านั้นนี่แหละครับคือเหตุผลที่หลายๆคนบอกว่าตัวเนี่ยไม่แรงแต่ถ้าเรารู้ combo เนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะแรงมากๆนะครับไปลองฝึกกันดูนะครับมีเกรด2เกรด3แล้วก็5 stack โอ้ยแอบงงนิดนึงแต่ถ้าลองฝึกกันก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น item และ rune ของ Pantheon นะครับ item ของ Pantheon เนี่ยอันหลักๆเลยก็น่าจะเป็น Black Cleaver นะครับอันเนี้ย ไอขวานดำเนี่ย อันนี้ครับสำคัญมากๆนะฮะอันนี้เป็น item แรกเลยนอกนั้นก็ตามนี้เลยครับหลายๆคนอาจจะงงว่าออกชิ้น2เป็นเจาะเกราะทำไมนะครับออกแล้วมันแรงนะฮะส่วน rune นะครับก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับอยู่เลนนานๆนะฮะก็คือจะมี Honey Food นะครับรีเลือดแล้วก็บูทอนั่นเอง ส่วนไอ้นี่ฮะ spell ก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Ignite ไม่ก็ Barrier นะ ถ้าให้ผมแนะนำก็เป็น Barrier ดีกว่าถ้าเอาไปเลนนะแต่ถ้าเอาไปป่าก็ต้อง smite อยู่แล้วแหละ <laughs> นั่นแหละครับตามนี้ครับ สรุป Pantheon ในความคิดของผมนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนที่เก่งนะครับและสามารถเปิด fight ด้วยตัวของเขาเองได้นะครับและมี damage burst ที่แรงมากๆและเวลาที่ fight แบบสั้นๆอย่างเงี้ยตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นระดับ god เลยนะแต่ถ้าเป็น fight ยาวๆแบบ kite fight หรือว่าแบบเปิดไปแล้วอีกฝ่ายหนีอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าอย่านะฮะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าเป็น fight ยาวเนี่ยส่วนใหญ่มักจะแพ้เสมอ และตัวนี้นะครับที่ยากที่สุดก็คือการ combo นั่นเองคือการเลี้ยง passive ให้ดีนะครับถ้าเลี้ยง passive ดีเนี่ยตัวของเขาก็จะเก่งมากนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลืมเลี้ยง passive กันแล้วจะไปแบบแทงเบาๆนะฮะแล้วก็จะโทษตัวละครว่าตัวนี้มันอ่อน ส่วนข้อระวังนะครับผมแนะนำว่าอย่าแบบเข้าไปคนเดียวพยายามไปเป็นกลุ่มนะครับหรือว่าดักจับคนหลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบไป position ลึกเกินบางทีมันไม่ดีครับตัวนี้แต่ถ้าคุณไป position ดีๆเพื่อนตามทันเนี่ยตัวเนี้ยผมว่า เยี่ยม จบไปแล้วนะครับสำหรับเจาะลึกตัวของ Pantheon นะครับ หลังจากรู้คอมโบแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันนะครับ แล้วจะเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเอ้ยตัวของเขาเนี่ยมันไม่ได้เบานะ มันแรงนะถ้าเราเล่นเป็น โอเค ใครอยากดูเจาะลึกตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่งจะทำหรือไม่ทำนะฮะ ก็ไม่รู้เดี๋ยวเจอกันดีกว่า